สงครามครูเสดเป็นสงครามระหว่างพวกคริสเตียนในยุโรปกับพวกมุสลิมที่ยึดครองนครเยรูซาเล็มในดินแดนปาปาเลสไตน์ ซึ่งเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์ พวกคริสเตียนยกทัพไปโจมตีดินแดนของพวกมุสลิม โดยอ้างว่าเพื่อปลดปล่อยนครเยรูซาเล็ม สงครามครูเสดดำเนินการอยู่ในช่วงเวลาเกือบสองร้อยปี และก่อให้เกิดผลกระทบต่อพัฒนาการของยุโรปทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าสิบห้า สันตะปาปาเออร์แบบที่สอง ได้ประชุมผู้นำทางศาสนาและขุนนางที่มีอำนาจในเขตต่างๆ ของฝรั่งเศส ให้ยุติการสู้รบแย่งชิงอำนาจกัน และช่วยกันปกป้องศาสนาคริสต์ ในปีถัดมา สันตะปาปาทรงเป็นผู้นำในการทำสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่ง มีผู้เข้าร่วมสงครามที่มีจำนวนมากมายจากดินแดนต่างๆทั่วยุโรป เพราะเชื่อว่าการไปรบเพื่อศาสนาจะเป็นการไถ่บาปที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่เสียชีวิตในสงครามครูเสดจะได้ขึ้นสวรรค์ สันตะปาปาทรงให้สัญญาว่าทรัพย์สินและครอบครัวของนักรบครูเสดจะได้รับความคุ้มครองจากศาสนจักร นักรบที่มีหนี้สินจะได้รับการยกเว้นหนี้ รวมถึงนักโทษคดีอาญาที่เข้าร่วมรบก็จะได้รับอภัยโทษด้วย สำนักวาติกันได้ขอให้กษัตริย์และผู้ครองนครรัฐในยุโรป ยกทัพมาช่วยทำสงครามครูเสดครั้งที่สอง คริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และครั้งที่สาม คริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แต่นักรบครูเสดก็ไม่สามารถปราบปรามพวกมุสลิมได้ ดังนั้น สันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สาม จึงชักชวนพวกอัศวินและขุนนางในฝรั่งเศสมาร่วมรบ ในสงครามครั้งที่สี่ คริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่ นักรบครูเสดได้รับชัยชนะในสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่ง และสามารถยึดนครเยรูซาเล็ม จากนั้นก็สร้างเขตปกครองในดินแดนปาเลสไตน์ขึ้นหลายแห่ง อย่างไรก็ตาม หลังจากนักรบครูเสดเลิกทัพกลับยุโรปแล้ว พวกมุสลิมก็ได้กลับมารุกรานเยรูซาเล็มอีก และได้ยึดเมืองของคริสเตียนในปาเลสไตน์บางเมือง ทำให้สงครามครูเสดยืดเยื้อต่อไป แต่นักรบครูเสดกลับยึดครองกรุงคอนสแตนติโนเปิล หลังจากนั้นสำนักวาติกันก็ยังคงสนับสนุนให้นักรบครูเสดไปรบกับพวกมุสลิมอีก แต่ในที่สุดเมืองเอเคอร์ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของชาวคริสเตียนในปาเลสไตน์แห่งสุดท้ายถูกพวกมุสลิมยึดครองในคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำให้สงครามครูเสดยุติลง